สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel วันนี้ก็มารีวิวยาที่ใช้ในสวนผมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ฉีดยาทุเรียนกันนะครับ ฉีดยาฆ่าแมลงกัน เตรียมเตรียมฉีดยาอยู่ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ายาที่ผมใช้อ่ะ ใช้ยังไงแล้วก็ราคาแบบไหนนะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้อยู่นะ ผมใช้เอ่อถ้าทุเรียนอ่ะผมใช้ตระตระกูลเป็นพวกอะบาเมกติน ครับก็ถ้าผมไปนะ ผมซื้อที่ใน Lazada เลย นะครับ อ่าใน Lazada ก็จะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อลิตร ก็คือถูกกว่าร้านเนี่ยร้านเนี่ยจะขายอยู่ประมาณสามร้อยบาท ก็คือมันถูกกว่ามันถูกกว่าเกือบเท่าตัว ผมก็เลยใช้ตัวนี้นะ ถ้าพี่พิมพ์พี่พิมพ์ว่าอะบาเมกตินเนี่ยผมก็ขึ้นชื่อให้ ร้อยสี่สิบห้าบาทเอง ก็ถามว่าดีไหมดีนะเพราะผมซื้อมาใช้แล้ว ก็ลองสั่งดูบวกค่าส่งด้วยเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ อ่าเดี๋ยวสมมติว่าผมจะสั่งสักประมาณ เอา เอามาใช้ประมาณ เอ่อ ตอนนี้สั่งไปสี่ขวด สี่ขวดนี่มัน ห้าร้อยสี่สิบบาท ประมาณนั้นฮะ ประมาณห้าร้อยสี่สิบบวก บวก เอ่อ บวกค่าส่งร้อยสามสิบ หกร้อย เจ็ดร้อยบาท สี่ขวดเจ็ดร้อย ก็ขวดประมาณเกือบสองร้อยนะครับ ก็ร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่อะ ขวดร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าลองดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองดูราคาก่อนราคาส่งมันเท่าไหร่ยังไง สั่งสามขวดจะคุ้มกว่า สามขวดนี้ค่าส่ง เอ่อร้อยสี่บาท อ่า ร้อยสี่บาท อ่า ประมาณ สามขวดห้าร้อยอ่าผมว่าคุ้มกว่า นี่นะครับ สามขวดก็ประมาณห้าร้อยบาท อ่าสามขวดห้าร้อยก็ ชำระเงินเลยได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขาดแคลนยาอยู่ ปึ๊บ ห้าร้อยหนึ่งบาท สามขวด สั่งซื้อนะครับ ก็คือเป็นสูตรยายาสูตรเย็น เรียบร้อย นี่นะครับห้าร้อยหนึ่งบาท ก็น่าน่าลองสั่งดูนะครับ เพราะว่าเนี่ยที่ผมใช้ก็เป็นพวกนี้แหละ อาบาแม็กซิน คือผมไม่เน้นยี่ห้อนะ ผมเน้นตัวยาเฉย อ่า แล้วก็ส่วนยาสละ อันนี้คือยาฆ่าแมลงนะ ส่วนยาฆ่ายาสละเนี่ย จะเป็นแบบอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้เอ่อคอไพริฟอร์ดเขาไม่ เขาไม่เขียนชื่ออ่ะ เพราะเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นตัวยาที่ผิดอยู่นะ ก็เลยว่าใช้ห้าห้า ห้าห้านี่คือเอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อคอไพริฟอร์ดคอไพไซเพอร์คอไพ คอไพห้าสิบไซเพอร์ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครับคือที่มาของห้าห้า อ่าแล้วก็ เอ่อ เอามากลับมาที่ตัวยาเอ่อทุเรียนด้วยนะครับเพราะผมปลูกสองอย่างนะก็ นี่ส่วนมากจะใช้ไอ้ตระกูลนี้ด้วยไอ้แพนแด สี่จี ก็คือคล้ายๆกับสตาร์เกอร์ จี อ่ะ โปรยโปรยรอบโคน จะทำให้แมลงเนี่ยไม่มากินใบกินยอดสละไอ้ยอดทุเรียนเราเนี่ยเป็นเดือนสองเดือนเลยนะบางท่านเนี่ยเขาไม่ค่อยฉีดยาหรอกบางส่วนไม่ฉีดยาเลยเขาใช้ตัวเนี้ยโปรยเอา ก็คืออยู่เอาอยู่เลย อ่าส่วนยาบำรุงอย่างอื่นนี่ก็ลองหาใช้ดูครับเพราะผมไม่แนะนำอะไรมากมายนะเพราะว่า ไปซื้อหากันได้ตลอด ก็ตามใน Lazada อะไรเงี้ยเขาก็มีครับยาบำรุงอะไรพวกเนี้ยถูกมีหมด ผมไม่ได้ใช้ของดีหรอกอันนี้ที่ที่ผมใช้คือเอาตัวหลักๆมาให้ดูว่าเออลดต้นทุนเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูปุ๋ยผม พอเดี๋ยวนี้บางท่านบอกโอ้โหปุ๋ยมันขึ้นพันหกสองพันอะไรเงี้ย โอ้มันก็หนักอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูทดสอบอ้าวผมก็จะหมดแล้วด้วย นี่นะครับผมผมจะใช้พวกเนี้ย ตอนนี้ปุ๋ยสลากทุเรียนไอ้ผมใช้เอ่อรวมๆกันนะครับเพราะผมประหยัดเหมือนกันนะเพราะไม่ค่อยมีมีงบซื้อก็เลยว่าเนี่ยใช้เป็นตระกูลแบบ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็จะ ถูกหน่อยนึงก็คือราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทห้าสิบกิโล นี่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมใช้มันแบบแบบนี้แหละเพราะว่าบางทีมันก็ใช้ได้อะมัน ไม่จำเป็นต้องใช้เคมีตลอด แล้วก็ผสม ผสมกับไอ้พวก อ้าว หายหมดเลยปุ๋ยผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกบ้านหนึ่งกันครับ
A few minutes later.
ครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านที่เก็บปุ๋ยกินนะครับก็ เนี่ยของผมมันก็จะหมดหมดแล้วนะเพราะตอนนี้ใช้ใช้กันหมดเลย ก็เป็นอันนี้ไม่ต้องดูยี่ห้อนะผมให้ดูพวกนี้ พวกเอ่อสารเคมีสารอาหารนะครับของผมใช้เอ่อ เป็นพวกแคลเซียม กับแมกนีเซียมพวกนี้ผสมด้วย ก็คือไอกระสอบอย่างนั้นอ่ะก็ห้าห้าสิบกิโลเนี่ยมันจะหนึ่งพันบาทใช่ไหมแต่ไออันเนี้ยถ้าซื้อแบบ ราคาโปรเขาอ่ะ มันจะตกกระสอบละห้าร้อยบาทห้าสิบกิโลเหมือนกันก็คือเขารวมกัน พูดง่ายว่าเท่าไหร่นะ เอ่อ หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยเอ่อจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือจะได้มากกว่าปุ๋ยเคมีเท่าตัวเลย ก็คือผมแค่ใช้อย่างเงี้ยแหละ แล้วลูกออกเหมือนเดิม มันก็ออกสวยเหมือนเดิมครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ซึ่งก็ ก็น่าน่าน่าใช้น่าใช้กว่านะ เพราะว่ามันก็ประหยัดต้นทุนนะ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องประหยัดต้นทุนบ้าง เพราะว่า ผลไม้ในการไอ้เขาเรียกว่าผลผลิตเรามันก็ไม่ได้สูงตามต้นทุน ก็เลยว่าต้องหาวิธีการครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะมาใส่ ไอ้ แผ่นแดง สี่จี ให้ดูนะว่ามันใส่ยังไงนะครับ จะได้ เอ่อเขาเรียกว่าประหยัดต้นทุนและประหยัดแรงของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมก่อนเอเตรียมอุปกรณ์ก่อน
One hour later.
ครับ ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย นี่นะครับ ใช้ช้อนหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ลองให้ลองให้ลองดูสีตัวยาก่อน จะเหมือนทราย จะเหมือนทราย ก็เนี่ยผมไม่ได้ฉีดยามา เอ่อ จะ สองอาทิตย์ละ ใบก็ยังปกติอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ให้น้องฉีดยาให้ด้วย นะครับนู่นถังส้มๆอยู่นู่น ก็เลยว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่ ตามหลังเลยแล้วกัน นะครับ ไอเนี่ยที่บอกก่อนใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะ เอ่อไม่ให้แมลงเนี่ยมากินต้นกินใบเนี่ยได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะ สำหรับที่ผมไปศึกษามาจากสวนต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้แบบนี้แหละ ถ้าช่วงที่ไม่มีลูกอ่ะ ให้อย่างเงี้ยโปรยโคนต้นต้นทุเรียนเนี่ยแค่หนึ่งช้อนต่อหนึ่งโคนอ่ะอยู่ยาวเป็นเดือนสองเดือนเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าท่านใดที่ฉีดยาไม่ทันอะไรเงี้ยก็เอาเนี่ยมาสำรองไว้ก่อนก็จะดีแล้วก็โปรยรอบๆโคนเลยครับ หนึ่งโคนต่อหนึ่งช้อน ก็พอ เนี่ยครับก็เดี๋ยวก็ผมก็เดินโปรยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออจะบอกก่อน ไออย่างเงี้ยเออเดี๋ยวบอกตัวตัวชื่อสามัญก่อน เอ่อชื่อสามัญเขานี่คือคาแท็บ ไฮโดรคลอไรด์ คาแท็บไฮโดรคลอไรด์เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ ราคาเนี่ยถ้าตามร้านเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยบาท ต่อหนึ่งกิโล ถ้าตาม Lazada นี่ก็น่าจะถูกกว่านี้ คล้ายๆกับพวกเอ่อสตาร์เกอร์ G แต่นี้อาจจะเป็นยี่ห้อใหม่เขามั้งครับแล้วก็ถูกกว่าหน่อยนึงมั้ง รู้สึกนะเพราะสตาร์เกอร์ G นี่จะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ อันนี้จะอยู่ร้อยหนึ่ง ก็ใกล้ๆกันครับเอ่อตระกูลใกล้เคียงกัน ก็โปรยที่ดินเหมือนกัน ครับก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะเดินไปโปรยตามตูดน้องไปนะครับเพราะน้องฉีดยาไปเรื่อย ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนให้เขาเรียกว่ามาแนะนำให้การเลือกซื้อยา ว่ายังไงถูกยังไงที่ว่าผมใช้แล้วก็คือมันดี ก็ไม่ต้องหาแพงหรืออะไรมากครับแต่ว่าเราแค่ดูชื่อสามัญให้ถูกต้องเพราะตอนนี้บริษัทเขาแข่งขันกันเยอะ เราก็ต้องตามที่ว่ากำลังทรัพย์ของผมเนี่ยผมมีกำลังน้อยผมก็ เลือกที่จะใช้ ของราคาที่กลางๆแล้วก็ พยายามเสาะหาเอา ส่วนโปรเนี่ยเราลองหาดูช่วงปีใหม่นะครับถ้าถ้าซื้อได้ก็ลองดูปุ๋ยมันก็สอบมาห้าหกร้อยถ้ามีโปรนะมันก็จะถูกหน่อยนึง ครับคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ